Happy สงกรานต์เนี่ยนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยเล่นน้ำกันอย่างมีสตินะคะ ใครว่างๆไม่รู้จะไปไหนมาดูพวกเราโฟร์อีฟได้นะคะ มีความสุขกันมากๆนะคะทุกคน วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสหัวใจสุขสันต์
โยและนี่คือเสียงจากดาดฟ้า แดดแรงเหมือนกับแกล้งฟ้าที่หน้า พูดเบาๆ เพราะเหมือนตาเริ่มพราก
คุณตั้งใจฟังนะ
กว่าจะมีฝนมันก็ต้องร้อนก่อน สมกับแดดเมืองไทยไงใครก็บอกก่อนฝนพรำก็ต้องฉ่ำเหงื่อก่อนแล้วถ้าคุณยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือ summer ไทยของแท้คอยระวัง heat stroke อย่าเล่นน้ำเพลินเอาแต่โบกเดี๋ยวหน้ามืดไปล้มหัวโขกสงกรานต์นี้อย่าลืมว่าร้อนขนาดไหน เล่นน้ำเพลินตากแดดจนไม่ไหวหน้ามืดซีดเซียวเพื่อนแบกไม่อาจไหวเพราะนี่คือสงกรานต์ไทย summer
เพื่อนเพื่อนชอบเอาน้ำมาสาดแม้แข่งกันจัดแต่หนูไม่สาดนะคุณแม่ไม่ให้สาดเอ๊ะ เอ๊ะ และเพื่อนสาวคนนี้ก็สู้แดดจัด แดดร้อนจัดจัดแดดร้อนจัดจัดชอบจังนะชอบสาด